บางครั้งคนที่ดูเหมือนไม่รู้ ไม่พูดเยอะ หรือแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจ กลับได้ผลประโยชน์ที่มากกว่า คนที่พยายามโชว์ความเก่ง หรือพูดมากเกินไป ในเชิงจิตวิทยา นี่คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า แกล้งโง่ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคนเหล่านี้จริง ๆ โง่ แต่เป็นการเลือกใช้ความถ่อมตนและความนิ่ง เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ หนึ่ง. แกล้งโง่ คือการเลือกเล่นบทอย่างมีสติ การแกล้งโง่ไม่ใช่การปิดกั้นตัวเอง แต่มันคือการเลี่ยงกับดักความคิด ที่จะต้องตอบคำถามทุกอย่างทันที หรือแสดงออกทุกเรื่อง คนที่แกล้งโง่ จะทำให้คู่สนทนารู้สึกสบายใจ ไม่รู้สึกถูกคุกคามจากความรู้หรืออำนาจที่เหนือกว่า แกล้งโง่ อาจฟังดูเหมือนการหลอกลวง หรือถ่อมตนเกินจริง แต่ในเชิงจิตวิทยา การแกล้งโง่บางครั้ง คือกลยุทธ์ที่ฉลาด เป็นการเลือกเล่นบทอย่างมีสติ เพื่อรักษาความสงบ ป้องกันตัวเอง หรือสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการเข้าสังคม นี่คือศิลปะของคนที่ใช้ความนิ่งและความถ่อมตนอย่างเป็นกลยุทธ์ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังแบบเงียบ ที่เข้าใจสถานการณ์ และเลือกวิธีเดินเกมชีวิตอย่างชาญฉลาด การแกล้งโง่คือการควบคุมสถานการณ์ ไม่ใช่การหลอกลวง คนที่แกล้งโง่บางครั้งเลือกที่จะไม่แสดงความรู้หรือความเห็นที่แท้จริง เพราะรู้ว่าการแสดงออกแบบนั้นอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง หรือเสียเปรียบในสถานการณ์นั้นๆ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า strategic humility หรือความถ่อมตนเชิงกลยุทธ์ ความนิ่งและการแกล้งโง่ ช่วยให้หลีกเลี่ยงการปะทะที่ไม่จำเป็น ในหลายสถานการณ์ การตอบโต้ด้วยความรู้หรือความเฉลียวฉลาดทันที อาจทำให้เกิดความตึงเครียดหรือความขัดแย้ง คนที่เลือกแกล้งโง่ จึงมักรักษาความสงบ โดยไม่ต้องสู้ทุกเรื่อง การถ่อมตนแบบมีสติ ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้ใจ เมื่อแสดงออกว่าไม่รู้หรือไม่มั่นใจในบางเรื่อง คนรอบข้างมักรู้สึกว่าเขาเปิดกว้างและพร้อมรับฟัง มากกว่าคนที่แสดงความรู้มากเกินไป จนดูยิ่งใหญ่เกินจริง การแกล้งโง่ คือการเก็บพลังไว้ใช้ในเวลาที่เหมาะสม แทนที่จะใช้พลังทั้งหมดในทุกสถานการณ์ คนที่เลือกเล่นบทนี้ จะเก็บความรู้และความสามารถไว้สำหรับเวลาที่จำเป็นจริง ๆ ทำให้พลังและคำพูดของเขา มีน้ำหนักและผลกระทบมากขึ้น ความนิ่งและถ่อมตน คืออาวุธลับในการรักษาสัมพันธภาพและอำนาจส่วนตัว โดยการไม่รีบร้อนแสดงออก คนที่ใช้กลยุทธ์นี้ มักสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งในที่ทำงานและชีวิตประจำวัน พร้อมกับรักษาอำนาจการตัดสินใจในมือของตนเอง ดังนั้น แกล้งโง่ ในแง่จิตวิทยา คือการเลือกเล่นบทอย่างมีสติ ไม่ใช่การปิดบังความสามารถ แต่เป็นการใช้ความนิ่งและความถ่อมตน เพื่อสร้างพลังเงียบ กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดนี้ ช่วยให้คนมีระดับสามารถอยู่รอดและเติบโตได้ในสังคมที่ซับซ้อน สอง ลดความตึงเครียดของสถานการณ์ เมื่อเราพยายามฉลาดหรือแสดงความเก่งมากเกินไป อาจทำให้คนรอบข้างรู้สึกถูกท้าทายหรือถูกกดดัน การแกล้งโง่ ช่วยลดแรงกดดันนั้น และเปิดโอกาสให้คนอื่นรู้สึกว่ามีพื้นที่แสดงความคิดเห็นหรือสอนเรา ในชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความกดดัน การรักษาความนิ่ง และถ่อมตนอย่างมีสติ เป็นกลยุทธ์สำคัญที่ช่วยลดความตึงเครียดในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในที่ทำงาน หรือความสัมพันธ์ส่วนตัว การใช้ความนิ่งและถ่อมตน ช่วยเปิดทางให้เกิดการสื่อสารที่สงบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความนิ่งช่วยสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการสื่อสาร เมื่อเรานิ่งไม่รีบตอบโต้ด้วยอารมณ์ จะช่วยลดการเกิดปฏิกิริยาเชิงลบในสถานการณ์ตึงเครียด คนรอบข้างจะรู้สึกว่าไม่ถูกคุกคาม และพร้อมเปิดใจมากขึ้น จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า emotional regulation หรือการควบคุมอารมณ์ การถ่อมตนช่วยลดแรงต้านและความขัดแย้ง การถ่อมตนแสดงถึงความพร้อมที่จะรับฟังและยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ทำให้สถานการณ์ที่เคยตึงเครียด คลี่คลายเป็นการแลกเปลี่ยนที่สร้างสรรค์ ความนิ่งและถ่อมตนช่วยสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองโดยไม่ต้องใช้คำพูดมาก คนที่ใช้กลยุทธ์นี้ แสดงให้เห็นว่าเขามั่นคง และมีวุฒิภาวะพอที่จะไม่ต้องแสดงความเป็นคนแข็งกร้าว เพื่อบังคับให้คนอื่นยอมรับ ช่วยให้คิดทบทวนก่อนตอบสนอง ความนิ่ง เปิดโอกาสให้เราคิดอย่างมีสติ ไม่รีบตอบโต้ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ซึ่งช่วยให้ตอบสนองในทางที่เหมาะสมและสร้างสรรค์กว่า เสริมสร้างสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน เมื่อใช้ความนิ่งและถ่อมตนเป็นเครื่องมือ จะทำให้ความสัมพันธ์ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงานดีขึ้น เพราะคนรู้สึกว่าได้รับความเคารพและเข้าใจ ดังนั้น ความนิ่งและความถ่อมตน เป็นกลยุทธ์ชีวิตที่ช่วยลดความตึงเครียด ไม่ใช่การอ่อนแอ แต่เป็นการแสดงออกถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ และความสามารถในการควบคุมสถานการณ์อย่างชาญฉลาด นี่คือพลังเงียบที่ทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบ และมีประสิทธิภาพ
สาม กลยุทธ์สร้างความไว้ใจ ในจิตวิทยา คนมักเชื่อใจคนที่ดูถ่อมตัว มากกว่าคนที่ดูฉลาดฉลาด หรือรู้ทุกอย่าง การแกล้งโง่เป็นการแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน ที่ทำให้คนอื่นอยากช่วย อยากแบ่งปันข้อมูล หรือสนับสนุนเรา ในความสัมพันธ์ทุกระดับ ความไว้ใจคือรากฐานสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงและยั่งยืน การใช้ความนิ่งและความถ่อมตนอย่างมีสติ เป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลังในการสร้างและรักษาความไว้ใจ เพราะมันช่วยลดความกดดัน และเปิดพื้นที่ให้เกิดความสัมพันธ์ที่จริงใจ ความนิ่งแสดงถึงความมั่นคงและความน่าเชื่อถือ เมื่อคนเรานิ่งไม่รีบร้อนโต้ตอบหรือแสดงอารมณ์มากเกินไป คนรอบข้างจะรู้สึกว่าพวกเขาสามารถพึ่งพาได้ เพราะความนิ่งบ่งบอกถึงความมั่นคงทางอารมณ์ และความน่าเชื่อถือ งานวิจัยทางจิตวิทยาชี้ว่าการควบคุมอารมณ์และการตอบสนองอย่างมีสติทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยที่จะไว้ใจ ความถ่อมตนเปิดประตูสู่การสื่อสารที่เปิดกว้างและไม่มีอคติ การแสดงความถ่อมตน หมายถึงการยอมรับข้อจำกัดของตัวเอง และพร้อมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นี่คือการส่งสัญญาณให้คนรอบข้างรู้ว่า เราไม่ใช่คนที่ยืนเหนือ แต่เป็นผู้ร่วมทางที่พร้อมเข้าใจ ความนิ่งและถ่อมตนช่วยลดความตึงเครียดและความขัดแย้ง เมื่อมีความไว้ใจมากขึ้น สถานการณ์ตึงเครียดก็มักคลี่คลายลงง่ายขึ้น เพราะทุกฝ่ายรู้สึกว่าตนเองได้รับความเคารพและฟังอย่างจริงใจ กลยุทธ์นี้ช่วยให้การสร้างความสัมพันธ์เป็นไปอย่างยั่งยืน ความไว้วางใจไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นทันที แต่มาจากการกระทำและท่าทีที่ต่อเนื่อง การรักษาความนิ่งและถ่อมตนเป็นประจำ จะทำให้คนรอบข้างมั่นใจในความจริงใจและความมั่นคงของเรา การแสดงความถ่อมตนไม่ใช่การลดคุณค่า แต่เป็นการเพิ่มคุณค่าในสายตาคนอื่น เมื่อเราไม่พยายามยกตนให้สูงเกินจริง คนอื่นจะเห็นความเป็นมนุษย์จริง ๆ ของเรา และนั่นทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและไว้ใจได้ ดังนั้นการใช้ความนิ่งและความถ่อมตนเป็นกลยุทธ์ชีวิต ช่วยสร้างความไว้ใจ ไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอ แต่คือการแสดงออกถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ และความเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน สี่. สร้างโอกาสในการเรียนรู้ เมื่อคุณแกล้งโง่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้สอน หรืออธิบายใหม่ในมุมที่ง่ายขึ้น นี่เป็นการเปิดประตูสู่ความรู้และความเข้าใจที่ลึกกว่า เพราะคนสอนจะอธิบายให้ละเอียดมากขึ้น และคุณก็ได้ประโยชน์โดยไม่ต้องปะทะ คนส่วนใหญ่มักเร่งรีบที่จะพูด แสดงออกหรือพิสูจน์ตัวเอง แต่กลับมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่นิ่ง ฟัง และเปิดใจเรียนรู้อยู่เงียบๆ คนกลุ่มนี้อาจดูธรรมดา แต่กลับเติบโตได้เร็วอย่างมั่นคง เพราะพวกเขาใช้ความนิ่ง และความถ่อมตนเป็นกลยุทธ์ในการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ และเรียนรู้ได้ลึกกว่าที่คนอื่นคาดคิด ความนิ่งเปิดพื้นที่ให้สังเกตลึกกว่า และเข้าใจมากกว่า คนที่นิ่งไม่รีบพูดมักมีโอกาสมองเห็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่คนอื่นมองข้าม การนิ่งคือการตั้งใจฟัง ตั้งใจดู และจดจำสิ่งสำคัญ ทั้งหมดนี้คือการเรียนรู้จากความเงียบ จิตวิทยาการเรียนรู้ระบุว่าการฟังอย่างลึกซึ้งหรือ deep listening ช่วยเพิ่มความเข้าใจและต่อยอดความรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากกว่าการพูดอย่างต่อเนื่อง ความถ่อมตนเปิดใจให้เรายอมรับว่ายังมีอีกมากที่เราไม่รู้ คนที่ถ่อมตนไม่ได้ด้อย แต่เขารู้ว่าทุกคนล้วนมีบางอย่างให้เรียนรู้เสมอ การเปิดใจยอมรับว่าเราไม่เก่งที่สุดในห้อง คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่แท้จริง คนที่นิ่งและถ่อมตนมักได้รับคำแนะนำดีๆจากคนรอบข้างโดยไม่ต้องร้องขอ ในขณะที่บางคนพูดจนคนอื่นหมดใจจะให้คำแนะนำ คนที่นิ่ง ฟังและแสดงความอ่อนโยน มักได้รับการสอนและแบ่งปันประสบการณ์ดีๆจากผู้อื่นโดยธรรมชาติ ความถ่อมตนช่วยลดอัตตา เปิดทางให้เราเปลี่ยนความคิดได้เร็วขึ้น การยอมรับว่าเราคิดผิดได้ หรือเรายังไม่เข้าใจทั้งหมดทำให้สมองเปิดรับข้อมูลใหม่ได้มากขึ้น และลดแรงต้านทางความคิด ซึ่งเป็นทักษะสำคัญของการเรียนรู้ในยุคเปลี่ยนเร็ว ความนิ่งช่วยให้เรากรองข้อมูลก่อนเชื่อหรือปฏิเสธสิ่งใด การนิ่งก่อนตอบหรือวิเคราะห์สถานการณ์ทำให้เราไม่ด่วนตัดสิน และเปิดโอกาสให้เข้าใจภาพรวมก่อนเลือกเชื่อ หรือปฏิเสธสิ่งใดอย่างมีเหตุผล ดังนั้นความนิ่งไม่ใช่ความเฉยชา และความถ่อมตนไม่ใช่ความด้อยค่า แต่มันคือกลยุทธ์ที่ช่วยให้เราเรียนรู้ได้กว้าง ลึก และไวกว่าเดิม คนที่เติบโตเร็วที่สุดในยุคนี้ ไม่ใช่คนที่พูดดังที่สุด แต่คือคนที่นิ่ง ฟัง และพร้อมเรียนรู้จากทุกคน โดยไม่ติดกับความคิดว่า ฉันรู้ดีพอแล้ว
ห้า ป้องกันการถูกโจมตีทางคำพูด ถ้าคุณพูดหรือแสดงออกว่ารู้ทุกอย่าง อาจกลายเป็นเป้าหมายของการท้าทายหรือการตั้งคำถามที่เจ็บปวด แต่การแกล้งโง่ทำให้คุณดูไม่เป็นภัยและลดโอกาสถูกโจมตี คนที่รับมือได้ดี ไม่ใช่คนที่ตอบโต้เสียงดัง หรือโต้กลับอย่างดูเดือดเสมอไป แต่กลับเป็นคนที่นิ่งและถ่อมตนอย่างมีสติ เพราะทั้งสองสิ่งนี้คือเกราะเงียบที่ช่วยป้องกันการถูกโจมตีทางคำพูดได้อย่างมีพลัง และไม่ทำให้สถานการณ์ลุลาม ความนิ่งช่วยไม่ให้สถานการณ์บานปลาย เมื่อโดนโจมตีด้วยคำพูด ถ้าเราตอบโต้ทันทีด้วยอารมณ์ สิ่งที่ตามมาคือการปะทะและความตึงเครียดจะยิ่งพุ่งสูงขึ้น แต่ถ้าเรานิ่ง อีกฝ่ายจะไม่มีสิ่งใดให้ต่อยอด พลังของคำพูดเขาก็จะค่อยๆ จางลงไปเอง จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า disengagement response คือการไม่เล่นตามเกมอารมณ์ของอีกฝ่าย เพื่อตัดวงจรความขัดแย้ง ความถ่อมตนทำให้เราดูไม่ใช่เป้าหมายที่เหมาะจะโจมตี คนที่แสดงความอ่อนน้อมโดยไม่อ่อนแอ มักไม่กระตุ้นความรู้สึกต่อต้านจากผู้อื่น การไม่โอ้อวด ไม่ท้าทาย ไม่ดูเหนือกว่า ช่วยลดแรงจูงใจของคนที่ต้องการโจมตีเพื่อลดทอนศักดิ์ศรีคนอื่น ความนิ่งทำให้คนรอบข้างฟังน้ำหนักมากกว่าเสียง เวลาถูกตำหนิหรือเสียดสี คนที่นิ่งและตอบกลับอย่างสงบ มักดูมีวุฒิภาวะ และได้รับความเคารพจากคนรอบข้างมากกว่าคนที่ตอบโต้แรงๆ และหลายครั้ง คนที่สังเกตการจะเห็นได้ทันทีว่า ใครคือคนที่เกินเลย การนิ่งช่วยให้เราเลือกคำตอบที่คมแต่ไม่แทง เมื่อมีสติเราจะสามารถตอบโต้ด้วยคำพูดที่นุ่มนวลแต่มีเหตุผล ซึ่งยิ่งทำให้คนโจมตีเราดูด้อยค่าลง โดยไม่ต้องพูดให้แรง ความถ่อมตนเปิดพื้นที่ให้คนอื่นหยุดรุกโดยไม่เสียหน้า บางครั้งคนที่โจมตีเราด้วยคำพูดต้องการเพียงการยืนยันสถานะของตัวเองเท่านั้น แต่เมื่อเราไม่ตอบกลับด้วยความแข็งกร้าว และกลับแสดงความถ่อมตนที่มั่นคง แรงผลักจากเขาก็จะค่อยๆหายไป เพราะเขาไม่รู้จะสู้กับอะไร ดังนั้น ความนิ่งและความถ่อมตนคือกลยุทธ์ที่ไม่เพียงแค่ดูดี แต่ยังปกป้องตัวเองอย่างได้ผล ไม่ใช่ด้วยการหนีหรือยอมแพ้ แต่คือการวางตัวอย่างมีกลยุทธ์ โดยไม่ลดคุณค่า และไม่ปล่อยให้คำพูดใครมาทำลายความสงบภายในของเรา หก ทำให้คนอื่นรู้สึกเหนือกว่าอย่างปลอดภัย บางครั้งการปลอดให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาเก่งกว่าหรือเหนือกว่าในสถานการณ์นั้น เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดี เพราะคนเราชอบความรู้สึกได้เป็นผู้มีอำนาจบ้าง แกล้งโง่จึงเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการสร้างความสมดุลทางอารมณ์ เจ็ด แกล้งโง่แต่ต้องรู้จริง กลยุทธ์นี้จะได้ผลก็ต่อเมื่อคุณรู้จริงอยู่เบื้องหลัง เพราะถ้าโง่จริงๆ อาจเสียโอกาสหรือถูกเอาเปรียบ แต่ถ้าแกล้งโง่เป็น และรู้ว่าควรพูดหรือแสดงออกแค่ไหน จะทำให้คุณดูเหมือนถ่อมตัว แต่ได้เปรียบ แปด ตัวอย่างจากจิตวิทยาและสังคม คนที่เล่นโง่เพื่อให้คนอื่นเปิดใจบอกความลับ การถามคำถามแบบไม่รู้จริงๆ เพื่อกระตุ้นให้คนอื่นอธิบายและขยายความ ผู้บริหารหรือผู้นำบางคนใช้ความถ่อมตนนี้เพื่อสร้างบรรยากาศทีมที่เปิดกว้าง เก้า ข้อควรระวัง การแกล้งโง่ต้องระวังไม่ให้คนอื่นมองว่าไร้ความสามารถหรือไม่มีความรับผิดชอบ ควรใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสม และไม่บ่อยเกินไปจนกลายเป็นภาพลักษณ์ติดตัว สรุปให้ฟังว่า แกล้งโง่คือศิลปะของการใช้ความถ่อมตนและความนิ่ง เพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดี เปิดโอกาสเรียนรู้และได้ผลลัพธ์ที่เหนือกว่า คนที่รู้จักใช้กลยุทธ์นี้จะได้เปรียบทั้งในเรื่องการสื่อสาร การทำงาน และความสัมพันธ์ส่วนตัว โดยไม่ต้องแสดงออกว่าตัวเองเก่งกาจจนเกินไป